ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้มีการจับกุมขบวนการหลอกลวงเยาวชน ให้ทำการเปิดซิมผีบัญชีเถื่อนในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในวันที่ 26 กันยายน 2567 ค่ะ ในช่วงเวลา 6 นาฬิกา ตามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดำเนินการ ยุทธการปราบซิมผี ล่าบัญชีม้าจากการสืบสวนสอบสวน ได้ทราบว่ามีกลุ่มบุคคลประกอบด้วยนายสะอาด หรือคนในพื้นที่เรียกกันว่านายต้าหรือว่านายเต๋านะคะ อีกหนึ่งคนค่ะ นายธนากร และอีกหนึ่งคนนะคะ นางสาวกรกฎค่ะ ทั้งหมดนะคะมีภูมิลำเนาในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีการหลอกลวงเยาวชนในพื้นที่อำเภอแม่สอด และก็พื้นที่ใกล้เคียงทำการเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อนำไปใช้ในการกระทำที่ผิดกฎหมาย โดยมีเยาวชนที่ถูกหลอกลวง ได้มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เพื่อแจ้งเบาะแส หลังจากนั้นค่ะได้มีการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อทำการขออนุมัติหมายจับจากจังหวัดแม่สอดโดยศาลนะคะได้ทำการอนุมัติในข้อกล่าวหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือไขข่าวโดยประกาศใดๆเพื่อมีการซื้อข่าวหรือให้เช่าให้ยืมบัญชีเงินฝากบัญชีอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์เพื่อนำไปกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทาง อาญาอื่นๆโดยได้ของกลางค่ะเป็นสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารออมสิน 6 เล่ม สมุดบัญชีธนาคารกสิกรไทยจำนวน 5 เล่ม สมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์จำนวน 6 เล่ม สมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยจำนวน 2 เล่ม ATM ธนาคารไทยพาณิชย์จำนวน 2 ใบ ATM ธนาคารกสิกรไทยจำนวน 4 ใบ และก็ซองบรรจุซิมการ์ดระบุหมายเลขโทรศัพท์จำนวน 5 ซองนะคะ และก็มีซิมการ์ดโทรศัพท์เครือข่าย True อีก 1 อัน โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอีก 4 ใบด้วยกันค่ะ
จากการสอบปากคำบุคคลตามหมายจับทั้ง 3 คนนะคะ ได้ให้การยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมกันหลอกลวงกลุ่มเยาวชนให้ไปทำการเปิดบัญชีธนาคาร โดยมีกลุ่มขบวนการจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเป็นผู้ว่าจ้างให้จัดหาบัญชีธนาคาร ธนาคารละ 7,000 บาท โดยจะหลอกลวงเยาวชนไปเปิดบัญชีแล้วก็จะโอนเงินให้เยาวชนรายละ 3,000 บาท โดยจะเสียค่าเปิดบัญชีและค่าทำบัตร ATM ให้กับธนาคารจำนวน 500 บาท จะเหลือให้กลุ่มผู้ต้องหาจำนวน 3,500 บาทต่อราย ที่ผ่านมามีการจัดหาคนไปเปิดบัญชีไม่น้อยกว่า 200 ราย และสมุดบัญชีธนาคารบัตร ATM ที่เปิดจะมีคนมารับตรงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 จากการสอบสวนข้อมูลของบัญชีผู้เสียหายนะคะ ที่มาร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าในบัญชีมีเงินหมุนเวียนรวมระยะเวลา 10-15 วัน ตั้งแต่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ปิดบัญชีจำนวนประมาณ 35 ล้านบาท มีการทำรายการมากกว่า 2,000 รายการ และจะได้ทำการสืบสวนขยายผลในต่อไปค่ะ